วิธีการในการฟังเสียงสัญชาตญาณภายในนั้นเป็นอย่างไรไลฟ์นี้มีคำตอบให้กับเราทุกๆคนค่ะเป็นจิตวิญญาณที่เรามีสัญชาตญาณภายในของเราทุกๆคนเลยวิธีการในการที่เราจะสามารถฟังสัญชาตญาณภายในของเราได้คือการที่เราต้องสงบและสามารถฟังความรู้สึกของเราได้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกของเรานี่แหละเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากๆที่ธรรมชาติให้กับเรามานะคะแต่ส่วนใหญ่ที่ทำให้เราตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างและเกิดความผิดพลาดเกิดปัญหาเกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยฟังความรู้สึกเราไม่จับสัญญาณอารมณ์ความรู้สึกของเราเราใช้ความคิดในการตัดสินจึงทำให้เราเจอปัญหาเจอความท้าทายหรือเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ซึ่งอารมณ์ของเราทุกๆคนค่ะมีด้วยกัน2อารมณ์อารมณ์แรกคืออารมณ์ที่เรารู้สึกดี อารมณ์ที่เรารู้สึกดีเป็นอารมณ์อะไรบ้างก็คืออารมณ์เหมือนอารมณ์มีความสุขสนุกเบิกบานโปร่งโล่งสบายรู้สึกอิสระรู้สึกมีความสุขนี่เรียกว่าเป็นอารมณ์ที่เป็นความรู้สึกที่เป็นรู้สึกดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาคุณมีปัญหาต้องการแก้ไขหรือต้องการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ถ้าการตัดสินใจของคุณ คุณตัดสินใจลงไปแล้วคุณรู้สึกดี คุณรู้สึกโล่งเบาสบายอิสระ นั่นเท่ากับว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจโดยการที่คุณฟังเสียงสัญชาตญาณภายในของคุณส่วนใหญ่แล้วการตัดสินใจแบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณฟังเฉพาะความรู้สึก ว่าความรู้สึกของคุณรู้สึกอย่างไร ความคิด จะไม่ทำงาน แล้วให้คุณรีบตัดสินใจในการลงมือทำทันทีเวลาที่เราจะตัดสินใจอะไรโดยการที่เราใช้สัญชาตญาณก็คือการที่เราใช้ความรู้สึกแล้วความรู้สึกบางครั้งมาแวบเดียว พอแวบเดียวนั่นแหละเราจำเป็นในการที่เราต้องจับความรู้สึกตรงนั้นให้ได้ ถ้าเราเป็นคนที่เราทำสมาธิเราอยู่กับตัวเราเอง เราจะสามารถจับอารมณ์ความรู้สึกของเราได้อย่างดีค่ะว่าตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของเรารู้สึกอย่างไร แล้วเมื่อเราปรารถนาที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็ฟังอารมณ์ความรู้สึกของเราว่าถ้าเราตัดสินใจวันนี้เรารู้สึกยังไงถ้ารู้สึกโล่งโปร่งสบายรู้สึกมีความสุข ให้เราตัดสินใจแบบนั้นค่ะแล้วส่วนใหญ่การตัดสินใจโดยการใช้อารมณ์ความรู้สึกที่ปิ๊งขึ้นมาเป็นครั้งแรกนั้นจะเป็นจากสัญชาตญาณภายในจะเป็นความรู้สึกจากจิตภายในของเราแล้วส่วนใหญ่เป็นวิธีการที่เราตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องคือตรงกับเส้นทางของดวงจิตวิญญาณของเราสิ่งที่เป็นต้นเหตุให้เกิดสิ่งแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราส่วนใหญ่แล้วเกิดจากความคิด เพราะเวลาเรามีความคิด เรามักจะเข้าข้างตัวเอง เป็นการปกป้องตัวเราเอง แล้วบางครั้ง ความคิดนั่นแหละค่ะสร้างให้ก่อเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดและทำให้การลงมือทำของเรานั้นเกิดปัญหาเกิดขึ้น ความรู้สึกที่สองคืออารมณ์ความรู้สึกที่เรารู้สึกแย่ อะไรบ้างล่ะที่เป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกแย่เช่น เรารู้สึกทุกข์เรารู้สึกกังวล เรารู้สึก กระอักกระอ่วนใจ เรารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะไม่สบาย มีอาการภายในร่างกายที่รู้สึกร้อนรุ่มนั่นเท่ากับว่าเรามีอารมณ์ความรู้สึกข้างในที่เรารู้สึกแย่เวลาเรามีอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นละค่ะ ถ้าเราตัดสินใจลงไปโดยการที่เราใช้ความคิดโดยที่เราไม่ฟังอารมณ์ความรู้สึกสัญชาตญาณภายในส่วนใหญ่แล้ว การตัดสินใจโดยการใช้ความคิดของเราอะ จะเป็นการตัดสินใจที่เข้าข้างตัวเอง เป็นการตัดสินใจที่มักนำความผิดพลาดให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา พี่ปิ๋วมีประสบการณ์ตรงในการที่ ทำบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดโดยที่ใช้ความคิด เข้าข้างตัวเองโดยไม่ฟังอารมณ์ความรู้สึกภายใน ตอนนั้นค่ะพี่ปิ๋วไปขายหมอนยางพาราที่ต่างจังหวัดแล้วก็ไปคนเดียวแล้วได้ไปเจอกับน้องคนหนึ่งซึ่งเขาก็ขายของอีกอย่างหนึ่งค่ะโรงแรมห้องใหญ่เราไม่กล้านอนคนเดียวเราก็นอนร่วมห้องกันโดยที่เราไม่เคยรู้จักกันแล้วก็มีการพูดคุยกันค่ะ แล้วเราเป็นคนที่เราเปิดเผย เราเชื่อคนง่ายคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครเราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็เป็นคนดีเหมือนกับเราคนอื่นก็ต้องคิดดีเหมือนกับเราแล้วพูดคุยกันมีอยู่เรื่องนึงที่เราปรารถนาที่จะทำธุรกรรมสักอย่างหนึ่งเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ปรึกษากับเพื่อนที่สนิทกันเพื่อนก็บอกว่าปิ๋ว ระวังนะ มันมีข่าวนะว่ามีการทำพฤติกรรมแบบนี้นะปิ๋วต้องระวังด้วยนะการที่จะเอาสินค้าไปขายต่างประเทศปิ๋วต้องระวังด้วยนะแต่ตอนนั้นค่ะเรารู้สึกว่า ถ้าเราเอาสินค้าเราไปขายต่างประเทศได้โอ้เราสบายเลย เราก็เลยเชื่อใจ ค่าทำสติกเกอร์บ้างละค่าเกี่ยวกับเรื่องของการขอผ่านด่านบ้างละเราก็เชื่อใจจากที่เราค่ะไม่ตะขิดตะขวงใจเลยที่เพื่อนบอกเรา เราใช้ความคิดจากการที่เราระโมบโลภมาก เราไม่มีสติแล้วเรา ต้องการเอาความง่ายเป็นหลัก ขณะที่เพื่อนเตือนแล้ว ได้ยินแล้วแต่เราไม่ฟังก็เหมือนเท่ากับเราไม่ได้ยิน ปรากฏว่า หลังจากที่จบงานค่ะพี่ปิ๋วเองก็กลับมาที่บ้าน แล้วก็ถามเรื่องราวต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เงียบไป จนเราเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆแล้ว มันต้องมีอะไรแน่นอนสุดท้าย เราโดนหลอกจริงๆนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่ปิ๋วจากการที่พี่ปิ๋วไม่ฟังความรู้สึกของตัวเอง ถ้าฟังความรู้สึกของตัวเองตอนนั้นค่ะ รู้สึกแปลกๆไหมบอกเลยทุกคนรู้สึกตะขิดตะขวงใจรู้สึกแปลกๆอยู่ว่ามันจะง่ายประมาณนี้เลยเหรอ แต่ด้วยความที่ระโมบโลภมากและเราอยากจะลัดขั้นตอน อยากจะสบายอยากจะได้เงินเยอะแต่ทำแบบสบายๆนี่คือความขาดสติและความละโมบโดยที่ไม่ฟังอารมณ์ความรู้สึกข้างในที่รู้สึกแปลกๆนะเอ๊ะมันจะใช่เหรอ แถมเพื่อนก็โทรบอกแล้วว่าระวังนะปิ๋วมันมีพฤติกรรมแบบนี้นะเราก็ไม่ฟังเท่ากับว่าเราไม่ได้ยินเพราะอะไรเพราะความคิดความโลภความไม่มีสติทำให้เราค่ะ ไม่ฟังอารมณ์ความรู้สึกและสัญชาตญาณภายในของตัวเราเองจึงทำให้โดนหลอกสูญเสียเงิน วิธีการที่คุณจะสามารถตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต การฟังเสียงสัญชาตญาณภายในเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ฟังอารมณ์ความรู้สึกของเราว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกดีหรือเรากำลังรู้สึกแย่ เราจะใช้ความคิดในการตัดสินใจและการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้เรา สะดวกรวดเร็วให้เราสะดวกสบาย ทำยังไงก็ได้ให้มันง่ายที่สุดเป็นผลประโยชน์กับเรามากที่สุด ส่วนใหญ่เมื่อเราใช้ความคิดค่ะการตัดสินใจของเราส่วนใหญ่มักเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นต่างๆมากมายในชีวิตของเรา ถ้าเราปรารถนา ที่จะเดินทางในลู่ทางที่ถูกต้องตัดสินใจที่ถูกต้องคือวิธีการที่เราต้องฟังอารมณ์ความรู้สึกภายในของเราสัญชาตญาณภายในของเราว่าตอนนี้เรารู้สึกสุขไหม เรารู้สึกอิ่มเอมเรารู้สึกรัก เรารู้สึกว่าเบาสบายอิสระโฟลว์เมื่อเรารู้สึกดี เราสามารถตัดสินใจและลงมือกระทำได้ ดังนั้นการที่คุณจะฟังอารมณ์ความรู้สึก สัญชาตญาณภายในของคุณได้ก็ต้องเริ่มจากการที่คุณต้องสงบนิ่ง อยู่กับตัวคุณเอง สามารถจับความคิดของคุณได้ว่าความคิดของคุณณตอนนี้กำลังคิดอะไรและสิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้ ความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไร ความคิด คือต้นเหตุของอารมณ์ความรู้สึก เมื่อเราคิดสิ่งใดก็ตามค่ะ แล้วเรารู้สึกแย่ นั่นเท่ากับว่า ความคิดของเรานั้นเป็นความคิดที่มีโอกาสที่จะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นกับเรา เมื่อเราจับความคิดได้ แล้วความรู้สึกของเรารู้สึกดี นั่นเท่ากับว่าถ้าเราตัดสินใจลงมือกระทำไป เราจะได้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ในหนังสือ Conversation with God พระเจ้าสื่อสารไว้ว่า อารมณ์ความรู้สึกคือภาษาของจิตวิญญาณ ความรู้สึกไม่สามารถหลอกได้ ส่วนใหญ่ เราจะใช้ความคิดในการนำทางชีวิต แต่ถ้าเราฟังความรู้สึกของเรา ว่าเรารู้สึก แบบไหน เราจับความรู้สึกของเราให้ได้ว่าตอนเนี้ย เรารู้สึกดีหรือเรารู้สึกแย่ ถ้าณตอนนี้อารมณ์ของเรารู้สึกแย่ สิ่งที่เราต้องทำคือ หยุดในการที่จะลงมือกระทำอะไรก็ตามณขณะนั้นตอนนั้น ให้กลับมาสงบนิ่ง หายใจลึกๆแล้วอยู่กับตัวเอง แล้วเรา จะได้รับคำตอบ ว่าสมควรจะตัดสินใจอย่างไร แต่ถ้าเรา ไม่จับอารมณ์ความรู้สึกของเรา เราไม่สามารถเท่าทันความคิดของเราได้ แล้วเราใช้ประสบการณ์ จากวิธีการเดิมๆว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้น เราจะตัดสินใจแบบนี้และลงมือกระทำแบบนี้ โดยที่ไม่จับความรู้สึกผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นผลลัพธ์แบบเดิมๆและรูปแบบเดิม นั่นจะทำให้เราเกิดการทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก หลายๆครั้งเวลาเราเกิดความผิดพลาดไม่ใช่แค่หนึ่งครั้ง เป็น2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง หรือบางครั้ง ผิดพลาดทั้งชีวิต ก็เป็นเพราะมาจากการที่เรา ไม่สามารถจับความคิดของเราได้ เมื่อเราจับความคิดของเราไม่ได้ค่ะแน่นอนเราไม่สามารถจับอารมณ์ความรู้สึกของเราได้อยู่แล้วว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราตอนนี้รู้สึกอย่างไรแต่สิ่งที่เราจะกระทำเลยพอเรา คิดแบบไหนเราก็จะลงมือกระทำเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยทำมา สุดท้ายผลลัพธ์เราก็จะเป็นแบบเดิม แล้วบ่อยๆครั้ง เราก็จะเกิดปัญหานั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วเราก็ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับชีวิตของเรา คำพูดหนึ่งของพิมรี่พายตอนที่วูดดี้เขาไปสัมภาษณ์พิมรี่พาย พิมรี่พายบอกว่าเราส่วนใหญ่ใช้ความคิดในการดำเนินชีวิตที่มากเกินไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณภายในของเราและลงมือทำไปเลยรู้สึกแบบไหนทำแบบนั้นนั่นจะสามารถทำให้เราไม่คิดเยอะและทำให้เราไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดทุนมันไม่ได้นะ จะไม่สามารถที่จะสร้างธุรกิจเป็นพันล้านให้พิมรี่พายได้ เราจึงจำเป็นต้องหันมาที่จะจับความรู้สึก ฟังสัญชาตญาณของเราว่าณวันนี้ความรู้สึกเราเป็นแบบไหนถ้าความรู้สึกเรารู้สึกดีรู้สึกรักรู้สึกสนุกรู้สึกเบิกบานรู้สึกแห่งการให้รู้สึกอิ่มเอมนั่นแหละ คือความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกดีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรารู้สึกแบบนั้นค่ะ รู้สึกดีแบบนั้นให้เราลงมือทำทันทีและตัดสินใจในการลงมือทำทันทีโดยที่ไม่รีรอเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรีรอ คุณจะมีความคิดเกิดขึ้นแล้วความคิดนั้นแหละจะเป็นความคิดที่บล็อกในการลงมือทำของคุณ พอคุณไม่ได้ลงมือทำสิ่งที่คุณจะรู้สึกคือรู้สึกกังวลรู้สึกแย่เพราะนั่นคุณกำลังใช้ความคิดของคุณ เหมือนนะวันนี้หลายๆคนคุณปรารถนา ที่จะสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ แต่เมื่อคุณ ใช้ความคิดของคุณว่าคุณทำไม่ได้นะคุณไม่เก่งคุณไม่ดีพอคุณพูดไม่เก่งคุณพูดไม่เป็นเหมือนคนนั้นคนนี้คุณอายุเยอะแล้วต่างๆนานาความคิดนั้นแหละค่ะจะบล็อกคุณแล้วทุกๆครั้งเวลาคุณไม่กล้าที่จะลงมือทำความรู้สึกคุณเป็นแบบไหนคะแน่นอนความรู้สึกของคุณคือคุณรู้สึกแย่กับตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้ นั่นกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกของคุณน่ะคือคุณกำลังมีอารมณ์ความรู้สึกแย่กับตัวคุณเองแต่ถ้าคุณ ไม่ฟังความคิดของคุณการที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำและคุณทำมันเลยพอคุณทำมันเลยในครั้งแรกค่ะแล้วคุณจับความรู้สึกของคุณความรู้สึกของคุณที่คุณได้รับคือคุณรู้สึกโล่งโปร่งสบายรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็ทำได้เว้ย เฮ้ยฉันก็พูดได้เว้ย เพราะแท้จริงฉันพูดได้มานานแล้ว แต่แค่ฉันพูดแบบไม่ออกกล้องแต่วันนี้ฉันพูดแบบออกกล้องให้คนฟัง พอคุณจับอารมณ์ความรู้สึกของคุณได้ที่คุณรู้สึกฟูรู้สึกโล่งรู้สึกเบารู้สึกอิสระ ความรู้สึกแบบนั้นแหละค่ะ คือความรู้สึกจากสัญชาตญาณภายในของคุณ แล้วพอคุณจะทำครั้งที่สอง ครั้งที่สามและครั้งถัดๆไป คุณจะกล้าลงมือทำเพราะอะไรเพราะครั้งแรกความรู้สึกของคุณมันรู้สึกดี ดังนั้นเวลาที่คุณปรารถนาที่จะทำอะไรก็ตามในชีวิตไม่ว่าต้องการจะตัดสินใจเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ในชีวิตหรือเรื่องที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณค่ะ จงฟังความรู้สึกของคุณ จับความรู้สึกของคุณให้ได้ว่าความรู้สึกของคุณรู้สึกอย่างไร เวลาที่คุณคิด คุณรู้สึกอย่างไรถ้าคุณคิดและคุณรู้สึกดี รู้สึกโล่งรู้สึกฟินรู้สึกมีความสุขรู้สึกรัก นั่นคืออารมณ์ความรู้สึก ที่จะสามารถทำให้คุณ ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องจงตัดสินใจและลงมือทำในทันที แต่ถ้าทางตรงกันข้าม พอคุณมีความคิดและคุณจับความรู้สึกของคุณได้ว่า เฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอรู้สึกตัวร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้รู้สึกผะอืดผะอม เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่คุณกำลังรู้สึกแย่สิ่งที่คุณต้องทำเลย คือหยุดสงบนิ่ง ไม่ลงมือทำอะไร หยุดและอยู่กับตัวเอง อยู่นิ่งๆ จนความรู้สึกแบบนั้นมันหายไป แล้วให้คุณ กลับมามีสติกับตัวคุณเอง แล้วทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คุณจะได้ผลลัพธ์ ที่เป็นลู่ทางที่ถูกต้องในชีวิต วิธีการถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณรู้สึกแย่ ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกแย่แวบขึ้นมาเลย สิ่งที่คุณต้องทำ คืออยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเองอาจจะปิดตาหรือลืมตาก็ได้ แต่ถ้าให้ดีพี่ปิ๋วแนะนำให้คุณปิดตาเพราะเมื่อคุณปิดตาค่ะคุณกำลังอยู่กับตัวคุณเอง พอคุณปิดตา คุณนิ่ง และคุณยิ้ม ยิ้มจนคุณรู้สึกดี เมื่อคุณยิ้มจนคุณรู้สึกดี คุณจะมีสติกลับมาที่ตัวคุณเอง และคุณจะสามารถ หาวิธีการหาลู่ทางในการที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ความคิด คือต้นเหตุ ของความรู้สึก หากอยากรู้ว่าความคิดที่คุณกำลังคิดอยู่นั้น เป็นความคิด ที่ดีหรือไม่ดีเป็นความคิดที่จะนำคุณไปสู่ลู่ทางที่ถูกต้องหรือลู่ทางที่นำความผิดพลาดนำปัญหามาสู่คุณ จงจับความรู้สึกภายในของคุณจับความรู้สึกของร่างกายของคุณ ว่าความรู้สึกภายใน ความรู้สึกของร่างกายของคุณรู้สึกอย่างไร เพื่อยุติ ความท้าทายหรือยุติปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับคุณ ที่จะสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เหมือนตัวอย่างที่พี่ปิ๋วแบ่งปันไปที่สร้างความวุ่นวายสร้างความเสียหายทางด้านการเงินให้